สวัสดีครับแฟนๆช่องกระแสต่างประเทศอยู่กับพี่เจกระแสต่างประเทศเหมือนเดิมนะครับย้ำว่าเจอกันแบบนี้หน้ากล้องวันละ3คู่จัดไปนะครับและเหมือนเดิมฝากไว้ด้วยชมรมกระแสต่างประเทศ JD33 นะครับเอาคืนวันนี้ฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนยุโรปเวลา 01:45 ทั้งหมดเลยนะครับไปเริ่มที่ในกลุ่ม H ไซปรัสจะเปิดบ้านเจอกับโรมาเนียนะครับไซปรัสเนี่ยเกมล่าสุดบุกแพ้ออสเตรียมา 0-1 โอกาสแทบจะลิบหลีนะครับ3นารุก็กริกอลิสคาตานอสเปียรอสโซริติอูกองหน้าอิโอนิสพิตตาร์นะครับเจอกับโรมาเนียนี่ก็ชนะ 2 แพ้ 2 มี 6 แต้มเกมล่าสุดก็คือการชนะไซปรัสในบ้านตัวเองมา 2-0 นั่นแหละครับมีนิโคลัส ตานิอูรัสวานมาลินเดนิสดรากุสยืนกองหน้านะครับแน่นอนก่อนเกมโรมาเนียบุกมาเป็นต่อโรมาเนียถ้าอยากจะลุ้นไปบอลโลกเกมนี้ต้องชนะสถานเดียวครับและถือว่าพักมาเต็มๆด้วยเพราะว่าไม่มีโปรแกรมเมื่อสุดสัปดาห์นะครับส่วนไซปรัสเล่นมาวันเสาร์ครับกระแสต่างประเทศไหลโรมาเนียวัดใจโรมาเนียครับจะบุกมาเบียดได้อย่างน้อย1ประตูเชียร์โรมาเนียนะครับ คู่ต่อมาในกลุ่มเดียวกันครับไปดูจ่าฝูงบอสเนียจะเปิดบ้านเจอกับออสเตรียอันดับ2นะครับบอสเนียชนะมา4นัดรวด12คะแนนเต็มเกมล่าสุดบุกถล่มซานมาริโนมา 6-0 นะครับตัวหลักๆก็ฮาริสฮาราดิโนวิชเออร์มาดินเดเมโรวิชกองหน้าเอดินเชโก้ครับนัดล่าสุดยิง2ลูกเจอกับออสเตรียก็ชนะมา3นัดรวด9คะแนนเต็มนะครับเกมล่าสุดก็เปิดบ้านเบียดชนะไซปรัสมา 1-0 ครับตัวหลักๆเล่นในบุนเดสลีกาทั้งนั้นนะครับมาเซลซาบิเซอร์แพทริกบิมเมอร์คริสตอฟบอมการ์เนอร์กองหน้ายังเป็นกองหน้าตัวเก่ามาโกอานาโตวิชนะครับเจอกันล่าสุดคือเนชั่นลีก 2018 ตอนนั้นเนี่ยบอสเนียเปิดบ้านชนะ 1-0 บ้านออสเตรียจบ 0-0 ตามหน้าเสือเขามองออสเตรียบุกมาเป็นต่อนะครับแม่แต่ดูแล้วบอสเนียชุดนี้ก็ไม่ธรรมดาครับมีตัวเก่าสลับตัวที่สายเลือดใหม่นะครับและแถมเกมเยือนออสเตรียไม่ง่ายครับกับการบุกชนะบอสเนียครับกระแสไหลบอสเนียวัดใจบอสเนียเจ้าถิ่นไม่แพ้เป็นอย่างน้อยครับ ปิดท้ายคู่หนึ่งในกลุ่ม K นะครับไปดูเซอร์เบียรองจ่าฝูงจะเปิดบ้านเจออังกฤษจ่าฝูงนะครับเซอร์เบียมี7แต้มชนะ2เสมอ1เกมล่าสุดบุกชนะลัตเวียมา 1-0 ครับดากันสตอยโควิดกุนซือก็มีซาชาลูคิดคุมตรงกลางนะครับแนวรุกลูก้าโยวิชดูซานวาลาฮูวิชไหนจะมีอเล็กซานดรามิโตรวิชเป็นตัวเลือกอีกในขณะที่อังกฤษนะครับมี12แต้มจากการชนะ4นัดรวดแต่ว่าเกมล่าสุดต้องถือว่าเสียฟอร์มนะครับทำได้แค่เปิดบ้านชนะอันโดราแค่ 2-0 นะครับทั้งที่โทมัสซูเคิลนี่มีดาวดังเต็มทีมครับด้านกลางจะเป็นเดคันไรส์เหมือนเดิมแนวรุกเนี่ยคาดว่าแรดฟอร์ดเล่นไม่ออกนัดที่แล้วอาจจะเป็นแอนโทนีกอร์ดอนนะครับที่เหลือก็เป็นเอเซ่มาดูเก้แฮร์รี่เคนถ้าจะมีตัวสอดแทรกก็ พวก มอร์แกนกิฟไว้แล้วก็รวมไปถึงออลลี่วัตกินหรืออะไรเงี้ยจารอดโบเว่นนะครับอาจจะได้แทรกออกสตาร์ทบ้างครับเจอกันนัดแรกเนี่ยอังกฤษก็เป็นฝ่าย ชนะมา 1-0 นะครับคู่นี้ก่อนเกมเขายังมองอังกฤษบุกมาเป็นต่อครับเอาง่ายๆคือเจอกันหนล่าสุดเนี่ยอังกฤษบุกชนะ 1-0 นะครับอังกฤษบุกมาเป็นต่อแต่ดูแล้วเซอร์เบียในบ้านและด้วยฟอร์มของอังกฤษแบบนี้ด้วยครับกระแสประเทศไหลเซอร์เบียครับพี่เห็นมองว่าเซอร์เบียเอาอยู่ไม่แพ้เป็นอย่างน้อยครับสรุป3คู่นะครับชอบไปที่โรมาเนียบอสเนียและเซอร์เบียครับก็อย่าลืมกดติดตามทุกช่องทางของกระแสต่างประเทศนะครับสวัสดีครับ